เย้อลินตอนนี้เราไปไหนคะ แกรนด์แคนยอนสวนน้ำแกรนด์แคนยอนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนน้ำแกรนด์แคนยอนนะพาน้องอลินแล้วก็พี่เกลลี่พี่ใหม่จางมานี่นะคะนี่ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกอล์ฟนะคะ นี่เพื่อเดินทางไปที่สระน้ำเด็กนะทุกคน ว้าว น้องอลินดีใจใหญ่เลย โอ้ นี่ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่โซนอาหารนะ เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินกันก่อนนะ นี่สวัสดีค่ะพี่เกล วันนี้ทำไมสวยจังเลยอะคะ โอ้ โอเค น้องลินจ๋าอยากเล่นน้ำหรือยังลูก อยากเล่นน้ำหรือยังโอเคเดี๋ยวเราทานข้าวเดี๋ยวเรา ทานน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเนาะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงสระเด็กแล้วนะ โอ้โหตอนนี้เขามีสระเด็กเปิดใหม่นะคะที่แกรนด์แคนยอนนะนี่ทุกคน น่าเล่นมากเลย นี่น้ำแค่หัวเข่านะน้องๆหนูๆปิดเทอมมาเล่นได้นะคะนี่ โอ้โหพี่วาครับพร้อมลงหรือยังเอาลงไปเลยลงเลยครับลงเลย นี่มีของเล่นด้วยทุกคน นี่ก่อนลงสระเราต้องไปล้างเท้าก่อนนะทุกคน นี่มีอ่างน้ำพี่หมี อ่างน้ำพี่หมีแพนด้า ไปล้างเท้าก่อนค่ะล้างเท้าก่อนลงอ่างนะทุกคนนี่เขามีอ่างพี่หมีแพนด้าไว้สำหรับล้างเท้าด้วยนะ ไปเลยลุยลุยลุย ว้าว <laughs> โอ้มี นี่ด้วยนะเขาจะปล่อยน้ำลงมาข้างบนนะทุกคน นี่พอน้ำเต็มถังเขาก็จะปล่อยน้ำลงมานะ ไปเร็ว <laughs> ลงมาเลยว้าย ไป ลงมาเลยลงมาเลย นี่สไลเดอร์เด็กนะพี่ว่าลงมาเลยโอ้โห สนุกสนานนะคะ พ่อบอกเป็นไงบ้างสนุกไหม พ่อสนุกหรือลูกสนุก ตอนนี้ต้องมาเฝ้านะคะ นี่ถ้า1 ขวบ2 ขวบอย่างนี้ต้องมีผู้ใหญ่เฝ้าด้วยนะ นี่กันน้องลื่นนะคะ นี่ <laughs> ผู้ใหญ่ลงได้ด้วยนะ นี่แล้วสำหรับโซนนี้นะคะ เป็นสำหรับแบบผู้ใหญ่เนาะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นคนโตเล่นนี่เขาก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะ แบบแนว adventure แบบเสียวๆหวาดเสียวนะ นี่โดดสลิงทุกคนเขามีที่โดดสลิงอย่างนี้ด้วย แล้วก็ไปนู่นฝั่งนู้นเลย นี่ เขาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ แบบผาดโผนเนาะแบบสำหรับคนชอบความตื่นเต้นนะคะ โอ้แล้วตอนนี้นะคะเขามีการแสดงจิงโจ้น้ำด้วยทุกคน นี่ ตอนนี้เขามีการแสดงนะคะ แสดงโชว์ นี่คนต่อไปเริ่มแล้วทุกคน นี่มีคนโบกธงอยู่ข้างบนด้วย นี่จิงโจ้น้ำมาถึงตรงนี้แล้วนะ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่เขาคนที่สองออกมาแล้ว โอ้ สุดยอดมากเลย ทุกคนโซนนี้เขาก็มีนี่ตู้ตุ๊กตานะคะ ตู้หยอดตุ๊กตาน่ารักมากเลย มีไอติมมีน้ำมีขนมขายด้วยนะมิเกลบ๊ายบาย <laughs> นี่อยู่ติดกับสระเด็กเลยนะเขามีน้ำมีเครื่องดื่มมีไอติมมีขนมให้บริการด้วยนะทุกคน อาลีนอร่อยไหมคะ เฮ้ยกินไอติมแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ น้องอลินขึ้นมาจากสระแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> โอ้ยดีใจใหญ่เลยสนุกนะ วันนี้ได้มาออกกำลังกายได้มาเล่นน้ำนะทุกคน นี่คลายร้อนเลยนะตรงนะคะ ใครอยากพาน้องๆหนูๆมาเล่นน้ำนี่มาพามาได้เลยนะ พื้นที่กว้างขวางค่ะ วิ่งเล่นได้ โอเคสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย